สวัสดีค่ะ มาชมภาพน้องควายเล่นน้ำนะคะ อย่างสนุกนะคะ บรรยากาศดีๆ มีที่ไหนนะคะก็ตรงนี้นะคะ ความสุขของน้องควายเรานะคะ เขามีความสุขนะคะ ด้วยว่าอยู่กันเป็นกลุ่มและกันนี่นะคะ น้องงัวน้องควายนะคะ น้องหมานะคะ ก็มีความรักใคร่ปองดองกันนะคะ ไปด้วยกันมาด้วยกันภูเขาสวยๆนะคะ บรรยากาศดีๆนะคะ นี่ก็เป็นกระต๊อบนะคะ ที่ก็ทำสำหรับนะคะ เอาไว้พักผ่อนเมื่อดูงัว ดูควาย หรือว่าเกี่ยวข้าวดูท้องนานะคะ บรรยากาศก็ติดภูเขานะคะทำให้สวยนะคะ อันนี้ก็เป็นหมู่บ้านนะคะ มีน้ำตกไหลรินลงมานะคะทำให้มีความชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำนะคะ ชื่นใจในหัวอกนะคะ คนเราได้รับธรรมชาติดีๆนะคะ มีที่ไหนล่ะคะ อันนี้ก็เป็นบ้านแบบธรรมชาติ บ้านจะเล็กจะใหญ่นะคะ ก็ทำให้เรามีความสุขได้นะคะ ตลอดเวลานะคะ จะเป็นบ้านไม้บ้านกระต๊อบ มันก็เป็นบ้านที่ดีและบรรยากาศดีๆ ที่นี้มีที่ไหนนะคะ เป็นบรรยากาศสุดยอดขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ชมบรรยากาศแล้วก็มีจิตใจนะคะ เบิกบานนะคะ สดชื่น มีความสุขสวัสดีค่ะ